สวัสดีครับ Vlog วันนี้ก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ยังคงพบเจออยู่บ่อยครั้งกับประเด็นของชิปเซ็ตเมนบอร์ดของฝั่ง AMD นะ ตั้งแต่ยุคที่ AMD ปล่อย 600 ซีรีส์ออกมาหรือว่า X670 X670E B650 B650E ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร พอมาวันนี้เวลานี้ทาง AMD ก็เพิ่งจะปล่อยเมนบอร์ดตระกูลใหม่ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตใหม่ตระกูล 800 ซีรีส์ที่จะมี X870 X870E และแน่นอนคำถามเดิมๆจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะเนี่ยที่วางอยู่ตรงหน้าผม 2 ตัวตรงนี้ ด้านซ้ายมือตัวนี้เป็นชิปเซ็ต X870E ส่วนเมนบอร์ดเป็นตระกูลไตชิจากทาง ASRock ขวามือเป็น X870 เฉยๆ ไม่มี E ตามท้าย แต่เมนบอร์ดเป็นตัว Steel Legend ซึ่งแน่นอนหน้าตาของเมนบอร์ดเรื่องของการออกแบบลูกเล่นต่างๆ มันแตกต่างกัน แต่ที่หลายๆท่านสงสัยบางทีนะครับ มันจะมีเมนบอร์ดที่เป็นตระกูลเดียวกัน เป็นไตชิทั้งคู่ แต่ตัวหนึ่งเป็น 870E อีกตัวหนึ่งเป็น 870 เฉยๆ ตรงนี้แหละสิ่งที่ผมจะมาตอบคำถามให้หลายๆคนหายคาใจเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานของแต่ละคนไปนะครับ เบื้องต้นเรามาดูข้อมูลแบบง่ายๆ ระหว่างความแตกต่างของชิปเซ็ต X870 และ X870E AMD ยกให้ X870E เป็นตัวเรือธงหรือว่าเป็นตัวนำทัพรองด้วย X870 แล้วจะตามมาด้วย B850 และ B840 อันนี้ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนนะ คาดว่าจะเจอกันในช่วงต้นปีนะครับ หรืออาจจะปลายปี แต่ประเด็นของเราก็คือเรื่องของความแตกต่างระหว่าง X870E และ X870 ถ้าเราดูในตารางอย่างง่ายตรงนี้ ทั้งคู่ A มันก็เหมือนกันนะ ทั้งคู่มี PCIe Gen 5 มี NVMe หรือว่าพอร์ต M2 ที่เป็น Gen 5 มี USB 4 ให้ OC CPU ได้ OC RAM ได้ สล็อตก็เหมือนกัน1คูณ x16 สำหรับการ์ดจอ หรืออาจจะออกแบบมาให้เป็น2คูณ 8x และมันต่างกันตรงไหน เราจะต้องดูรายละเอียดเชิงลึก ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่รับรองว่าคุ้มค่ากับเวลาที่คุณเสียไป หากมีความตั้งใจที่จะทำความเข้าใจว่าตกลงแล้ว X870E Mainboard ที่มันแพงๆ ชิปมันเหนือกว่าตรงไหน มันเกี่ยวอะไรกับ CPU ไหม มันทำให้ CPU แรงขึ้นหรือเปล่า แล้วทำไมหลายๆ ครั้งผมบอกว่าไม่ต้องทำไมหรอก คือตลอดนะครับ ที่ผมบอกว่าระหว่างจะ X870 จะ X870E จะ B650 X670 ความแรงมันไม่ต่างกัน เพราะปัจจุบันนี้ชิปเซ็ตไม่ได้เป็นตัวกำหนดความแรงให้กับตัว CPU เรามาดูกันที่ตัวไดอะแกรม เริ่มต้นที่ X870E ก่อนนะสำหรับ X870E ต้องดูด้านบน ด้านบน AMD X870E Chipset Diagram คือตัวนี้จะเป็นการบ่งบอกว่าเมนบอร์ดที่มาพร้อมกับรหัส X870E ถ้าเราดูตรงนี้ซ้ายมือที่นี่ นี่คือไดอะแกรมของตัว CPU คือถ้าเอาตีกรอบที่นี่นะครับ แล้วก็มาตัดตรงนี้ มันคือ CPU Socket AM5 Processor ใน Socket เห็นไหมว่าตัว CPU มีอะไรบ้าง มี PCIe X4 ที่วิ่งเข้าหาตัวชิปเซ็ต มี Memory Controller ที่เอาไว้ควบคุมแรม ติดตั้งแรมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ PCIe สำหรับการ์ดจอ PCIe สำหรับ SSD มีช่อง USB มีช่องแสดงผล DP มีระบบ Audio มี SPI อะไรต่างๆ และพอเป็นตัวชิปเซ็ตไดอะแกรมมันจะอยู่ตรงนี้ พออยู่ที่ตรงนี้มันก็เสมือนกับว่านี่คือเมนบอร์ดนะครับ เนี่ยทั้งหมดนี้คือเมนบอร์ดมีซ็อกเก็ต CPU แล้วก็มีชิปเซ็ต ชิปเซ็ตจะวิ่งหรือรับส่งข้อมูลเข้าหา CPU ผ่าน PCI Express X4 ตอนนี้ยังคงเป็น Gen 4 อยู่นะครับ เสร็จแล้วพอเป็นตัว X870E ทาง AMD ก็จะมีชิปเซ็ต X870E จำนวน 2 ตัวอยู่บนเมนบอร์ด แล้วถามว่าทำไมจะต้องติดตั้งชิปเซ็ตมา 2 ตัว ก็เพื่อเพิ่มหรือขยายช่องทางเกี่ยวกับการติดตั้งอุปกรณ์ให้ได้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ USB หรือจะเป็น PCIe เสร็จแล้วพอมีเลนหรือมีแบนด์วิดต์ของ PCIe มากขึ้น USB มากขึ้น ก็สามารถเพิ่มจำนวนพอร์ต USB ได้ หรือเพิ่มจำนวนในส่วนของ SSD M.2 ในแบบ NVMe ให้ได้ใช้งานมากขึ้นได้ เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่ามีเพียงแค่ตัวเดียว แล้วบางทีต้องการติดตั้งพอร์ต USB บนเมนบอร์ดเยอะๆ จากที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว อย่างเช่นแบบนี้ 4 ช่อง มันอาจจะต้องแชร์แบนด์วิดต์กันเอง ไม่อิสระต่อใครต่อมัน อันนี้กับอันนี้อาจจะแชร์กัน สมมุตินะ ระบุมาว่า 20G แต่พอเสียบ 2 ช่องพร้อมกัน ปรากฏว่าวิ่งได้สูงสุดแค่ช่องละ 10G เพราะมันจะต้องแย่งแบนด์วิดต์กัน และนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทาง AMD ตัดสินใจเลือกที่จะติดตั้งชิปเซตมาให้จำนวน 2 ตัว เพื่อเพิ่มจำนวนในส่วนของ SATA เพิ่มจำนวน USB เพิ่มจำนวนสล็อตหรือสามารถติดตั้ง SSD M.2 ได้จำนวนที่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และคราวนี้เรามาดูต่อนะครับ อันนี้คือ X870E จำง่ายๆเลย จะมี PCIe lane มากกว่า จะมีช่อง USB มากกว่า หรือสามารถติดตั้ง SATA ได้มากกว่า แล้วพอเป็นเมนบอร์ดที่ระบุมาว่าเป็น X870 เฉยๆล่ะ พอเป็น X870 เฉยๆนะครับ เห็นไหมนี่คือตัวเมนบอร์ดเหมือนเดิมรวมๆ นี่คือซ็อกเก็ต CPU และสิ่งที่ขาดหายไปก็คือ มีชิปเซ็ตที่เป็น X870E เพียงแค่ตัวเดียว พอเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าจำนวนช่อง USB หรือเลนของ PCI Express ที่จะให้ใช้งาน ก็จะมีน้อยกว่าตัวที่เป็นเมนบอร์ดที่ระบุมาว่าเป็น X870E แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ระหว่าง X870 เฉยๆ กับ X870E จริงๆ แล้วมันใช้ชิปเซ็ตตัวเดียวกัน ชิปเซ็ตที่เหมือนกัน เพียงแค่ว่าพอเป็นเมนบอร์ดที่ระบุว่า X870E มีชิปเซ็ต2อัน มีเลน PCIe มี USB มากกว่า แล้วพอเป็นเมนบอร์ดที่เป็น X870 แท้จริงชิปเซ็ตที่อยู่บนบอร์ด ที่อยู่ตรงนี้ นี่อย่างตัวนี้ X870 เฉยๆ ตัวนี้ X870E ชิปเซ็ตที่อยู่บนบอร์ดเหมือนกัน แตกต่างเพียงแค่ว่าตัวนี้มีชิปเซ็ต2ตัว ตัวนี้มีชิปเซ็ตมาให้เพียงแค่ตัวเดียว พอร์ต SATA อาจจะน้อยลงเพื่อโยกช่องทาง PCI Express ไปใช้งานอย่างอื่น สล็อต PCI Express อาจจะน้อยลง พอร์ต SSD M.2 จะน้อยลง USB ก็จะน้อยลง แล้วอย่างอื่นล่ะ มีอะไรแตกต่างอีกบ้าง ถ้าหากเราดูตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแตกต่าง เพราะอย่าลืมว่ามันคือ X870E เหมือนกัน หายไปเพียงแค่ 1 ชิปแค่นั้น เริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่า คราวนี้ความแตกต่างระหว่าง X870E กับ X870 แท้จริงแล้วมันต่างตรงไหน ส่วนพอมันมาเป็นเมนบอร์ดแน่นอน มันจะมีความแตกต่างมากมาย เพราะอะไร เพราะว่าด้วยเมนบอร์ดมีการออกแบบที่มีการแบ่งซีรีส์ออกไป ตามสัดส่วนราคาตามลูกเล่นตามฟังก์ชันตามฟีเจอร์ บอร์ดบางตัวอาจจะมีสล็อตแรมแค่ 2 บอร์ดบางตัวนะครับมี steel card ราคาก็แตกต่าง ใส่ภาคจ่ายไฟมาที่แตกต่างกันจำนวน M2 ต่างกันจำนวน USB ต่างกัน ลูกเล่นเรื่องของ RGB ช่องพัดลมจำนวนพอร์ต SATA การวางตำแหน่งของสล็อต PCI Express ที่แตกต่างกัน และซีรีส์ที่แตกต่างกัน มันก็เลยกลายเป็นว่า หน้าตาต่างกัน ลูกเล่นต่างกัน ส่งผลให้ราคาก็ต่างกัน แต่ถ้าในกรณีที่ใช้งานเอา CPU ตัวเดียวกันมาใช้งาน เอาแรมตัวเดียวกันมาใช้งาน การ์ดจอตัวเดียวกันมาใช้งาน เมนบอร์ด 2 ตัวนี้เราจะหาความแตกต่างของความแรงไม่เจอ เพราะอะไร เพราะความแรงอยู่ที่ตัว CPU อยู่ที่แรม อยู่ที่ตัวการ์ดจอ และทั้งหมดตัวควบคุมของมันก็วิ่งเข้าไปที่ CPU การ์ดจอวิ่งเข้าไปที่ CPU แรมวิ่งเข้าไปที่ CPU SSD M.2 วิ่งเข้าไปที่ CPU เห็นไหมว่าชิปเซ็ตเป็นเพียงอะไร เป็นเพียง hub เป็นเพียงทางเข้าออกการรับส่งข้อมูลจากอุปกรณ์เชื่อมต่อเท่านั้นเองในปัจจุบัน เสียบการ์ดที่นี่ ข้อมูลวิ่งมาที่ชิปเซ็ตแล้วก็วิ่งเข้าไป CPU ประมวลผลเสร็จส่งมาการ์ดจอภาพออกไปนะครับ เสียบ USB เสียบอะไรต่างๆ แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ชิปเซ็ตดังนั้น X870E คุณจะมีช่องทางการรับส่งข้อมูลเกี่ยวกับการเชื่อมต่อภายนอกที่มากกว่า ส่วนในความเป็นเมนบอร์ดก็ตามที่บอกไปแล้ว ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตเมนบอร์ดจะยัดเยียดชุดภาคจ่ายไฟมาใหญ่ขนาดไหน ให้มันดูสมราคา สมกับความเป็นตัว High-End พอเป็นแบบนี้เป็น X870 เฉยๆ ราคามันต้อง drop ลงมาเพื่อให้เกิดความแตกต่าง ลดภาคจ่ายไฟลงมานิดนึงเพื่ออะไร เพื่อบีบหัวใจให้ดูว่า เออ นี่ตัวนี้ทรงพลังกว่าต้องแรงกว่า ตัวนี้ภาคจ่ายไฟน้อยกว่า ความแรงอาจจะน้อยกว่า มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาแค่นั้นเอง สังเกตได้ว่าบางทีเราจะมีเมนบอร์ดที่เป็น X870 เฉยๆ ภาคจ่ายไฟอาจจะจัดเต็มหนักหน่วง พอๆกันหรือใกล้เคียงหรือบางที มากกว่าหรือเหนือกว่า X870E ที่เป็นตัวประหยัดนะครับ แม้จะเป็น X870 เฉยๆ ก็แรงกว่า เข้าใจแล้วนะว่ามันต่างกันยังไง สุดท้ายลองมาดูข้อมูลแบบยิบย่อย ในส่วนของบนเมนบอร์ดระหว่างที่เป็น X870E X870 แล้วก็ให้ดูด้วยเลยว่า X670 นะครับมีความแตกต่างไปจาก 870 ตรงไหนยังไง 870 ที่ออกมาใหม่ โดยถ้าเรามองในส่วนของจำนวนสล็อตกราฟิก อันนี้คือสล็อตของ PCI Express ระบุว่า X870E X870 จะเป็น 5.0 และก็ X670E ก็เป็น 5.0 เหมือนกัน ผู้ผลิตเมนบอร์ดสามารถ config มาตั้งค่ากำหนดออกแบบมาว่าจะเป็นมีแค่สล็อตเดียวที่เป็น X16 หรือจะเป็น 2 X8 ก็แล้วแต่ได้หมดขึ้นอยู่กับผู้ผลิตเมนบอร์ดจะเลือกนะครับ แล้วพอเป็นในส่วนของ NVMe ก็จะมีจำนวนช่องที่ไม่แตกต่างกันเหมือนกัน X870E 870 670 รวมทั้ง X670 เฉยๆนะครับ แล้วก็มันจะเป็น PCIe Gen 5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  เหมือนกันจำนวนเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างของ X870E กับ X670E นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มเข้ามาสำหรับ USB ความเร็วสูงที่เป็น USB 4.0 ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเป็น optional สำหรับ X670E แต่พอเป็น X870E จะมี USB 4.0 ที่เป็น Standard นั้นหมายความว่าเมนบอร์ดทุกตัวที่เป็น X870E และ X870 จะต้องมี USB 4.0 ความเร็ว 40 จิกะบิต ให้ได้ใช้งานทุกโมเดล อาจจะ 1 พอร์ต อาจจะ 2 พอร์ต ก็ตามแต่ ส่วนความแตกต่างอย่างอื่นของ X670E และ X870E ก็จะเป็นในส่วนของ Wi-Fi โดยที่มาตรฐานของ 800 Series คุณจะได้ Wi-Fi 7 พอเป็น 600 Series คุณจะได้เพียงแค่ Wi-Fi 6 Wi-Fi 6E ตัวด้านบนจะเป็น Wi-Fi 7E แต่พอเราดูในส่วนของจำนวนเลนของ PCI Express ที่มีทั้งหมด X870E มี 44 เลน 670E ก็มี 44 นะครับ <coughs> โทษที แล้วก็จะมี PCIe ที่เป็น 5.0 24 เลน 24 เลน ความแตกต่างหน่อยหนึ่งที่แปลกๆอยู่เหมือนกันก็คือ X870 เฉยๆ กลับกลายเป็นว่ามีเลนทั้งหมดเพียงแค่ 36 แล้วก็มี Gen 5 24 แต่พอเป็น X670 เฉยๆ มี PCIe ทั้งหมด 44 เลนนะครับ แล้วก็มี 5.0 เพียงแค่ 8 เลน จะเห็นได้ว่าลดจำนวนแบนด์วิดท์ทั้งหมดลง แต่มาเพิ่มให้กับตัว PCIe Gen 5 สำหรับ X870 พอเป็น 670 เฉยๆ Gen 5 จะมีเพียงแค่ 8 เลนแค่นั้น และอันนี้การ OC เหมือนกันทำได้เหมือนกันจำนวนพอร์ต USB 5G ก็แตกต่างกันไปเล็กๆ น้อยๆ นะครับ และพอเป็น USB ที่เป็น 10G ก็จะ X870E มี 12 ช่อง 670E มี 12 ช่อง 670 มี 12 ช่อง พอเป็น 870 มี 6 ช่อง เห็นไหมจะเห็นได้ว่าถ้าเราเทียบระหว่าง X870 กับ X670 เฉยๆ ที่ไม่มี E ทั้งคู่ มันเหมือนกับจะก้ำก้ำกึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางกลางบางอย่างสเปค X670 ดูดีกว่า บางอย่าง X870 ดูดีกว่า หรือดูด้อยกว่าของเก่า แต่ที่แน่ ๆ ถ้าหากเป็น 800 ซีรีส์คุณจะได้ Wi-Fi 7 แล้วก็คุณจะได้ USB 4.0 มาใช้งาน เคลียร์นะ คราวนี้ระหว่างความแตกต่างไม่ว่าจะเป็น X670E X670 ก็จะเหมือนเหมือนกันกับที่ผมอธิบายตรงนี้ และณปัจจุบันนี้เวลานี้ระหว่าง X870E กับ X870 คุณคงเข้าใจมากขึ้นแล้วล่ะว่าเราไปทางไหนดี ก็คือมองว่าเรามีความต้องการใช้งาน SSD M.2 มากขนาดไหน หากว่าเราต้องการจำนวนมากนะครับ อย่างเช่นเมนบอร์ดที่มีอย่างน้อยๆ M2 4 ช่อง 5 ช่อง มันก็มักจะอยู่บนเมนบอร์ดที่เป็นชิปเซ็ต X870E แต่พอเป็น X870 บางทีอาจจะสูงสุดเพียงแค่ 3 ช่อง หรืออาจจะสูงสุดเพียงแค่ 2 ช่อง ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตเมนบอร์ดนะครับ มันไม่เกี่ยวว่าพอเป็น X870E แล้วจะแรงกว่า หรือเป็น X870 เฉยๆนะครับ แล้วมันจะแรงน้อยกว่าตัวที่เป็น X870E ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน และหากว่ามีข้อสงสัยนะครับ หรือมีคำถามเพิ่มเติมต่างๆ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ รวมทั้งเรื่องของ USB จำนวน USB ที่ถามว่าเหตุผลทำไมเพราะอะไร AMD ถึงจะต้องมีการตัดสินใจเลือกใช้ชิปเซ็ต2ตัวบนบอร์ดตัวเดียว ผมมีลิงก์อยู่ใน description นะครับ เดี๋ยววางไว้ให้สำหรับเรื่องของจำนวนพอร์ต USB ทำไมบางทีเราไม่สามารถใช้พร้อมกันหมดได้ในเวลาเดียวกัน มีคำตอบอยู่นะครับ ส่วนวันนี้ตรงนี้ก็คงจะมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ คิดว่าน่าจะหายคาใจแล้วนะคำถามนี้ X870E กับ X870 ต่างกันยังไง ไปทางไหนดี เลือกตัวไหนดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนกันเข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้นิดนึง ถูกใจกดไลค์ไม่ถูกใจ dislike อยากติดตามผลงาน Subscribe อยากให้มันแจ้งเตือนกดกระดิ่ง แล้วเจอกันในครั้งต่อไปครับผม บายครับ